สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมาอ่ะพี่ปลาทำงานเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ พี่ปลาทำงานเสร็จเรียบร้อย อ่ะอันนี้เป็นมุกแท้นะคะเป็นมุกสีทองแล้วก็คั่นกับทองเหลืองนะ อันเนี้ยพี่ปลาขายอยู่350แล้วพี่ปลาก็แถมต่างหู1คู่ นี่นะลูกค้าต่างหูนะอ่ะอันนี้350นะคะอ่ะ350นะคะ สวยค่ะลูกค้ามีน้อยค่ะไม่ได้มีเยอะหมดก็คือหมดนะคะอ่ะ แล้วก็พี่ปาก็ร้อยแบบนี้นะเนี่ย อันนี้เป็นจี้ไหมนาคนะ อ่ะอยู่อย่างนี้ นี่เป็นจี้ไหมนาค แล้วก็ขั้นทองเหลืองนะอันนี้ทองเหลืองนะแล้วก็อันนี้เป็นมุกสีทองนะคะ พี่ปาก็ทำแบบนี้นะ พี่ปาก็ทำแบบนี้นะ มุกสีทองอันนี้950ค่ะลูกค้า950นะคะ ลูกค้าไม่รับจี้อ่ะ ถ้าลูกค้าไม่รับจี้อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ750นะคะแต่ว่าจี้นี้ถ้าขายต่างหากอยู่ที่350นะ350แล้วก็มีคอ แถมอ่ะ350แล้วก็มีคอแถม นะ โอ้ยง่วงนอนและอันนี้950ลูกค้าเพราะมุกรุ่นนี้พี่ปาขาย อยู่850นะ850คออย่างเดียวนะ850หรือ750นี่แหละอ่ะ750แล้วพร้อมจี้นะคะอยู่ที่ นี่ถ้าลูกค้าเอาไว้คือพี่ปาต้องให้ตรงเนี้ยก็คือ850นะ เพราะต้องตัดต้องอันเนี้ยแล้วลูกค้าก็เอาอันนี้ไปต่อได้เลยถ้าใครมีจี้อยู่นะเอาไปต่อได้เลยนะคะอันนี้มีเส้นเดียวนะ มีเส้นเดียวนะเพราะว่างานหมดแล้ว ไม่มีนะ อันนี้มีเส้นเดียว ไหมนาคสวยมากลูกค้า950 บาทนะคะ950 บาทอ่ะแถมต่างหูไว้1คู่ชุดนี้เลยนะ950 บาท แถมต่างหูไว้1คู่ ต่างหูทำไว้เยอะนะคะ ลูกค้า ไหมทองปีเสียนะ ใช้มุกใช้ไหมทองนะคะรุ่นนี้ ให้1,450ค่ะ1,450ปกติปีเสียพี่ปาขายอยู่1,150นะคะ อันนี้พี่ปาลดให้คอนี้อยู่ที่650ชุดนี้ให้1,450นะ อ่ะชุดนี้ให้1,400ปกติมัน1,700อ่ะ1,700 1,800นะคะ ให้ที่1,450ชุดนี้นะ แล้วก็ ต่างหูให้1คู่โอเค เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะงานสวยมาก นี่งานสวยมากลูกค้า จี้ไหมทอง จี้ไหมทองก็สวยลูกค้าค่ะ นี่ ในราคา 1,450 นะ มีต่างหูให้ด้วย โอเค ข้อมือผ่านไป อ่ะ ต่อไปรุ่นนี้ลูกค้า อ่ะ รุ่นนี้นะ650บวก จี้เนี่ย ต้องอยู่ที่ คออยู่ที่650นะลูกค้า เป็นงาน ขั้นทองเหลือง อันนี้ทองเหลืองเม็ดเล็กๆนะ แล้วก็ข้างต้องขั้น ถ้าไม่ขั้นจะไม่สวย แล้วก็นี้มุกนี้450กับ650 1,100ให้950บาทนะคะ ชุดนี้950บาทนะจ๊ะ950บาทนะจ๊ะ แถมต่างหูแถมต่างหู แต่ว่าเป็นสีขาวนะ ให้1เดี๋ยวทำให้ ใครรับก็จะทำสีขาวให้นะจ๊ะ อันนี้1โอเค มีแต่ได้กับได้ซื้อของพี่ปลานะ แล้วงานไม่เหมือนใคร เพราะว่าร้อยเอง ไม่มีใครเหมือนนอกจากนะไม่เหมือนใครนะคะ ลูกค้าดู พอเราขาย อ่ะ นี่ นะคะ พี่ปลาร้อยงานหยก ลูกค้าใส่ยาวอย่างนี้เลยงานหยก แล้วก็ คอ650เฉพาะคอ650นะ แล้วก็ปีเซียไม่แน่ใจพี่ปลาขาย350หรือ450ชุดเนี้ย6 7 6 7 8 9 10อ่ะ ชุดเนี้ย ให้แต่ไม่มีต่างหูนะ ชุดนี้ให้850บาทนะจ๊ะ850บาทนะจ๊ะ ชุดนี้นะ850บาท ความยาวน่าจะ24นะสวมหัวได้ เดี๋ยวนะ ดูว่าสวมหัวได้ไหมถ้าสวมหัวได้มัน23 24หัวพี่ปลาใหญ่นะ22ลูกค้า22แต่ว่ามันปลดง่ายไงมันใช้ไอ้เนี่ย22นิ้วอ่ะ มันใช้ก้ามปูอ่ะลูกค้า อันนี้ให้850นะชุดนี้ อันนี้หยกพม่าเหมือนกันเลยนะ อันนี้หยกพม่าเนี่ย อันนี้เป็นงานหยกเทนะลูกค้าอ่ะ เพิ่งจะร้อยเนี่ยเสร็จแล้วก็มา รีวิวให้ลูกค้าไม่แถมต่างหูนะจ๊ะ เส้นนี้850นะลูกค้า มีต่างหูให้นะ ต่างหูรุ่นนี้นะ ก้านเงินอ่ะ นี่ก้านเงินแท้นะ925แล้วก็ทำสีขาวให้นะ ให้850โอเค เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะคะ ลูกค้าขาอันนี้เป็นไหมทองนะ ไหมทองเดี๋ยวนะ ไหมทองพร้อมจี้ลูกค้านะเวลาลูกค้าใส่ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ ใส่แล้วก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะ ลูกค้าใส่จะอยู่ลักษณะไอ้นี้850บวก350เท่าไหร่ พันกว่าเนาะให้950อันนี้ให้950ไม่มีหูนะ ไม่มีเส้นเดียวไม่มีหูนะ นี่นะไหมทอง ไม่มีหูนะซื้อเอาหูมีขาย ซื้อเอา ต่อไป อันนี้พี่ปาทำแบบว่า มุกแท้กับ ทองเหลืองนะ ตะโขสแตนเลสลูกค้า แล้วก็อยู่อย่างนี้เลย สวยนะ อันนี้มีต่างหูให้นะ850 บาท อันนี้850 บาทมีต่างหูให้อุ้ยลูกค้า เก๋มากไม่มีอะไรเก๋เท่านี้ละดูแบบดูดีดูแพงดูเก๋อะค่ะดูเก๋ค่ะ ดูเก๋แล้วใส่ถุงนะใส่ถุงนะอย่าวางไว้ข้างนอกกลัวว่าทองเหลืองพอโดนลมแล้วมันจะดำดำนี้แต่ขัดได้ไงทองเหลืองอะมันไม่เป็นสนิมไง นี่นะ850เข้าใจตรงกันนะ อุ้ยมีอีกเหรอ <laughs> รุ่นนี้ 2,500 นะลูกค้า รุ่นนี้ 2,500 ทับทิม60ประมาณ45กะรัตนะทับทิม45กะรัต นะจ๊ะ แหวนสวยแหวน250อยากได้เบอร์7 8 9 10บอกมามีของ พี่ปาสวยเห็นสวยนะ พี่ปาเห็นงานสวยพี่ปาก็ต้องใส่เทสให้ลูกค้านะ นี่ใส่แบบ2 วันแล้วนะใส่แบบใส่นอนใส่อะไร2 วันยังสวยกริบเลยค่ะชุบหนาอยู่อันนี้ก็ชุบหนาอันนี้450ลูกค้า อันนี้ถ้ารุ่นพลอยสวย550นะอันนี้โอปอนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโอปอที่แต่ว่าแต่งานสวยงานเหมือนแท้เลยแบบแฟชั่นอะ แฟชั่น350นะโอปออ่ะ แต่ก็บอกโอปอนะคะ อันนี้ก็ นะ สวยเห็นนะแล้วพี่ปาก็ชอบใส่อย่างเงี้ยนี่ พอใส่อย่างนี้เสร็จพี่ปาก็ ใส่ อันนี้ สวยมากจริงเลยไม่ได้ขี้โม้นะ ใส่มุกสีทองอ่ะ พี่ปาง่วงนอนมากเลยอยากนอนนะแต่ว่า รีวิวก่อนนะลูกค้าดู เนี่ยดู หรือเราจะใส่สีขาวก็ได้นะสีขาว รู้สึกว่ามีหยกขาวอ่ะ หยกขาวก็มี เดี๋ยวไปเอาหยกขาวก่อน ทองเหลืองเวลาโดนเหงื่อแล้วมันจะแบบ เนี่ยเพราะพี่ว่าต้องเทสงานเนี่ยนะนี่งานทองเหลืองนะ250หยกขาวอ่ะ250 บาท โอ้ย ง่วงนอน ถ้าใครไม่รู้จักพี่ปลาแล้วมาเม้นว่าเอ้ยไม่มีมารยาทก็ขอโทษนะคะ <laughs> เป็นคนไม่มีมารยาทจริงเป็นคนแบบอย่างนี้เลยนะ นะขอโทษนะ ลูกค้าเส้นนี้150นะมาเหมาให้หน่อย150 บาทเหมาให้หน่อย คืนนี้ไม่ได้ร้อยนะ นี่150 บาทมาเหมาหน่อยนี่17 18อันนี้250นะกรีนโทมารีนนะคะ250อันนี้หยกแคนาดา ข้อมือ17นะ อันนี้250นะหยกพม่านะจ๊ะ นี่นะ250หยกพม่า350หยกพม่า สวยๆ250หยกพม่า นี่สวยเส้นนี้สวยเนี่ยสวยน้ำสวยมาก ไม่ผิดหวังเลยนะไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ของแพงขายไม่ออกไม่ขายของแพงขายของถูก นี่นะสวยนะ 2,500 ค่ะลูกค้าสวยมี 2,500 เปลี่ยนจุกให้เรียบร้อยจุกดูแพงมาก <laughs> พอเปลี่ยนละ จุกดูแพงลูกค้าจุกดูแพง นี่ อันนี้เปลี่ยนจุกให้แล้วนะลูกค้า รุ่นนี้ชุบ3ไม้นะ จี้ป่งคำชุบ3ไม้1,250นะลูกค้า ชุบ3ไม้เปลี่ยนจุกให้แล้วนะ1,450เหลือ1,250นะคะ เดี๋ยวถ้าขายไม่ออกจะไปร้อยจะหาหินแบบใกล้เคียงอ่ะไปร้อยอย่างเงี้ย ลูกค้า อันเนี้ย เปลี่ยนจุกให้แล้วนะชุบ3ไม้เปลี่ยนจุกกันละจุกสวยดูแพงนะนี่นะ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 นะ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 เดี๋ยวหาสร้อยสวยๆใส่ ราคาต่ำกว่านี้ไม่ได้หรอกทับทิมประมาณต้อง 4-550 กะรัตเนาะ ทำงานก็นั่งร้อยเรื่อยๆเรื่อยๆนั่งเพลินอะเพลินอะเพลินอะ อันนี้สวยมากลูกค้าหยกสวยกับโทมารีนนะ เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะลูกค้า เน้นด้านเมตตามหานิยมนะ 1,250 นะคะชุดนี้ นี่จิ้งจอกเก้าหางชุดนี้ 1,250 หินแท้ หินนี้ประมาณ8 มิลได้นะพี่ป่าวะ นะ8 มิลลูกค้างานสวยมาก 1,250 นะคะ 1,250 งานสวยสวยหยกสวยมาก หยกมารถนี้แบบสวยดูดีมากเลยลูกค้าค่ะนะเนี่ย 1,250 หยกสวย 1,250 ปกติขาย 1,400 นะอันนี้ลดเหลือ 1,200 ละ ราคา ไม่ต่ำกว่านี้ละ ต่ำกว่านี้ก็ร้อยข้อมือดีกว่าเส้นละ 200-300 อะไรเงี้ย อันนี้จี้ 2,500 จี้ 2,500 เฉพาะจี้อ่ะ 2,500 แล้วใส่คอไปคิด 3,500 นะรุ่นนี้ชมารีนนะ อุ้ยอลังการงานสร้าง <laughs> ทัวมารีนนะทัวมารีนชีวิตครอบครัวมีความสุขใครอยากได้ชีวิตครอบครัวมีความสุข ลูกค้าค่ะ รุ่นนี้จี้เล็กนะ 2,500 รุ่นนี้จี้เล็ก 2,500 นะคะอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละ เฉพาะจี้อย่างเดียวก็ 2,500 นะ จี้เล็ก 2,500 จี้ใหญ่ 3,500 ดู จี้ใหญ่ 3,500 มีแค่นี้แหละลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะนี่ 3,500 หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ นะ ถ้าทางมีเจ้าของแล้ว อันเนี้ย 3,500 ลูกค้า เขาสวยไง พอลงแล้วสวยเนี่ยแปลว่าเขาเจอเจ้าของเขารอเจ้าของมานานแล้วนะใครเป็นเจ้าของก็มารับไปด้วยรอมา3 ปีอะนะคะรอที่ทางช้างเผือกอยู่เจ้าของเมื่อไหร่จะมา คิดถึงก็คิดถึง นะเหมือนเราจากกันเป็น10 ชาติ พันชาติหมื่นชาติอะไรเนี่ย บางทีอาจจะเป็นทาส ของคนรักเราก็ได้อะไรเงี้ยอยู่ในหิน <laughs> อยู่ในหินนี้นะทาส ของพ่อแม่ทาสของปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยทาสผู้ปฏิบัติเพราะเรากว่าจะมาถึง ดินแดนสุวรรณภูมิอ่ะลูกค้า มันต้องล่นมาจากมองโกเลียนะ มองโกเลียมาร่นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะว่าเวลาพายุเข้าประเทศไทยอาจจะ ความรุนแรงจะน้อย นอกจากฝนตกเยอะฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยสักพักก็หายอะไรเงี้ยไม่เหมือนที่แบบ พายุเข้าแล้วเข้าตูมอย่างญี่ปุ่นอย่างเห็นไหมมีเวียดนามใช่ไหมมีจีนอะไรเงี้ยเข้าแบบไม่มีภูเขาห้อมล้อมอ่ะบ้านเรายัง ภูเขาอะไรนะอะไรตูตูนะกั้นไว้ บรรพบุรุษของเราแหละเลือกถิ่นของสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นที่สุดท้ายแล้วคือที่ผ่านมาเราร่นมาเรื่อยๆเพราะว่าอะไร มันไม่ดีกับเขาเรียกสภาพแวดล้อมอากาศที่จะให้ลูกหลาน อยู่นะให้ลูกหลานเราอยู่เป็นที่ที่สุดท้ายแล้วที่จะเราจะต้องถอยที่สุดท้ายแล้วมาอยู่ที่นี่นะคะ นะคะ เราก็เลยเนี่ย บรรพบุรุษเราอาจจะมาจาก ร่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ นี่นะลูกค้า 3,500 นะพูดมากหน่อย <laughs> อยากขายใช่ไหม พออยากขายพูดมากจริงงานไม่ค่อยอยากขายหรอกเพราะว่า เก็บไว้ งานหินนะนี่พูดถึงงานหินนะ ไม่ค่อยอยากแบบขายอ่ะเพราะว่าอะไรอยากทำต่างหูอยากทำงานสวยๆขึ้นมาอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมสวยมาก สวยจริงๆ เนี่ยอย่างพี่ปาทำขายเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ ไม่ใช่ก้านเงินนะลูกค้าอันนี้เป็นก้านชุบ 18K อย่างเงี้ย150 บาทอย่างเงี้ย150 บาท อันนี้ <laughs> หล่น หล่นอย่าไปตกใจนะหล่นอ่ะ ชิวๆ นะคะ โอเค อันนี้150 บาทนะ ชุบ 18K ลูกค้างานสวยใส่สบาย ทดลองแล้ว สวยใส่สบายนะคะ ทดลองนะเนี่ยพี่ปาอยากขายคู่นี้จังเลยนะพี่ปาก็ทดลองแล้ว แต่ว่าหา ทับทิมที่แบบว่า เท่ากันไม่มีอ่ะเข้าใจไหม <laughs> ดูกาวเต็มเลยเนี่ยอยากขายนะแต่ว่ามันน่าเกลียดเกินไง จะขายสัก เท่าไหร่ขายทับทิมนะ1,850ขายพลอยนะ1,850ขายพลอยเม็ดหนึ่ง900ก็900ก็ถือว่าถูกนะลูกค้าสีสวยนะ เม็ดหนึ่งประมาณ 5-6 กะรัตน่ะ 6-7 กะรัตน่ะ 5-6 หรือ 6-7 นี่แหละ สวย นะคะ อ่ะมีอะไรจะขายอีกอ่ะงานแหวน ลูกค้า อันนี้เป็นเรือนแฟชั่นนะลูกค้า อาจจะเป็นเรือนทองแดงแล้วมาชุบขาวนะชุบขาวอาจจะหนานะลูกค้าเพราะว่า ฝังเห็นไหมที่ปาต้องเทสแต่ว่า ถ้าพี่ปาไปชุบเพิ่มมันจะแพงเข้าใจไหมอันนี้เป็นไพลินแต่ว่าไพลินเกรดที่แบบว่า ไม่ได้สวยมากอะไรเงี้ยพอไปวัดไปวาในราคา 1,250 1,250 ไพลินหลุดยังติดไม่ดี โอเค นางคงไม่อยากไปหาใครนะคะ วงนี้สวยลูกค้านี่วงนี้ 2,500 สวยมาก ไซส์55 55 2,500ลูกค้า นี่55 2,500สวยจังเลยข้อมือเนี่ยข้อมือสวยมากราคาเดียวนะ350มีต่างหู พี่ปาไม่รับต่างหูได้ไหมคะพี่ปาลดไม่ได้ค่ะ อย่าคือช่วงนี้คือ ลดราคามาเยอะแล้วนะลดจนถอยจนสุดซอยแล้ว ถอยจนสุดซอยแล้ว <laughs> ยังมีต่อ50 บาทอะไรเงี้ย เอ้ยให้ค่ะ ขอค่ารถบ้างจริงๆนะ นี่แม่ทิพย์ก็จะเป็นคนสอนพี่ปาพี่ปาชอบต่อเหมือนกันเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าต่อแล้ว สงสารคนขายกว่าจะขายนอนลูกค้าดูพี่ปานอนตี 3ตี 4กว่าจะตื่น 10 โมง ทำงาน น่าเอ็นดูเพราะว่าถ้าทำงานกลางวันมันไม่ค่อย สมาธิไม่ได้ถ้ากลางคืนนี้สมาธิแบบ ปูดปาดปูดปาดเลยนะอันนี้1,850 <laughs> ไซส์55นะลูกค้า1,850สวยสวยชุบขาวว่าไหมที่เขาเรียกชุบทองขาวอะลูกค้าแต่เราไม่เรียกว่าชุบทองขาวนะเราเรียกชุบขาว ลูกค้าสามารถที่จะไปดูได้ว่าชุบขาวคืออะไรขี้เกียจอ่านให้ฟังละ <laughs> จะไปนอนแล้วนะจุ๊บจุ๊บ นะคะ ต่างหูก็ทำมาเยอะนะลูกค้า เดี๋ยววันไหนเอาต่างหูมาทำราคาให้นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บทุกท่านนะคิดถึงคิดถึงรักรักทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะในจิตเมตตาที่ท่านอุดหนุนพี่ปานะคะพี่ปาพยายามทำงาน เต็มที่นะคะเพื่อลูกค้าอันเป็นที่รัก สุดที่รักของพี่ปานี่พูดจากใจจริงนะไม่ได้แบบ บางคนหน้าไหว้หลังหลอกอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ค่ะ หน้าก็แบบนี้หลังก็แบบนี้นะโอเค ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ